สวัสดีค่ะ พวกเราช่องโฮงานมาก่อน อยู่กันในช่วง
Regency
เป็นไงล่ะ วันนี้เราจะมา react เพลงอะไรกันคะ
เป็นเพลงที่แบบมีข่าวออกมาแล้วช็อกโลกที่สุด เพราะว่าเป็นพิมรี่พายนะคะ featuring กับ HYOYEON จากวง
ไฮโย
Girls' Generation นะจ๊ะ
โอ
อันนี้เป็นเพล้งชื่อว่า Party ก็คือรับรองว่าต้องตื่นแน่นอน
แน่นอน
เพราะว่าฮโยก็คือสายแบบเป็นดีเจเตอ
ใช่
อยู่แล้ว
EGM
ไม่รู้อ่ะลองเอามาลองชมกัน
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะ
Let's go
หนึ่งสองสาม เฟียสมาตั้งแต่นู่นค่ะหน้าประตูบ้าน โอเค ห่อเลย อุ้ย ภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาอังกฤษ
โอ้โห
เฮ้ย ไม่เบาเออ
อินเตอร์นะแม่ ไปลูก เลิศอ่ะแซ่บจังวะ
แต่แดนหนักเลยครับ
โอ้โห
ดูได้
เป็นไงล่ะ Right now
อุ้ย
แวบแวบแล้ว
มาแล้ว
แซ่บมากกับพิมลี่อ่ะ Well party มาแม่มาแม่มา โอ้โห ชุดก็คือยายบางละจันอยู่นะ ชุดบางละจันอยู่นะแม่
หนังดำเนาะเซ็กซี่
เกาหลีไม่ไหว
เฮ้ยเลิศอ่ะ นี่เสียงเขาเข้ากันอยู่นะ
เออใช่ไหมเราจะบอกเลยว่าเสียงเขาใกล้ๆกันอยู่เด้อ
นี่คืออังกฤษทั้งเพลงเลยเหรอ
เก่งทั้งเพลง
โอ้โหอินเตอร์สุดๆ เลย จริง เอาชุดบางระจันอยู่มากตอนนี้
อ่ะไปจ้ะเมตาเวิร์ส
โอ้โหโอ้โห
เมตาเวิร์สจ้ะแม่
พิมลี่ยืนหนึ่งในจักรวาลค่ะ
หรือไปจะอยู่จักรวาลของ SM ด้วย
โอ้ว้า
เออว่ะ
วกวางยาวะเนี่ย
นาวิส
นาวิสอีกหนึ่งคน โอ้โหมีความ
เออ
เป็นไงบนโลกมันไม่ใหญ่พอแล้ว
เอาใจแบบใส่ตื้อด่า
อ่ะ target เพลงนี้ก็คือมนุษย์ต่างดาวค่ะ โอ้โห
ผับ แน่นอน
ต้องไปผับ
แน่นอนค่ะ โอ้โห
เอออุ๊ยแล้วจบเกาหลีอะ
เออ
feel เกาหลีนะ
มีความ
เออ แต่ตอนแรกนึกว่าจะมีการมาร่วมเฟรมกันนิดนิดนิดหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้มีอาจ
อืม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 
หรือ
จะเป็นการแยกกันถ่าย
ฉันว่าแยกกันถ่ายแน่เลย ก็คืออยู่เกาหลีหนึ่งอยู่นอกโลกอีกหนึ่ง
ใช่ถูกถูก
แม่พิมพ์ลีก็คือไปเลยค่ะดังไปนอกโลกเลยค่ะงงระเบิดระเบ้อ แต่ใดๆอ่ะชุดของใครนะไฮโย
อ่า
ไม่อยู่
ชุดไฮโยเหมือนมีชุดเดียวเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ชุดเดียว
เออใช่
ชุดดำบางระจัน
แต่อันนี้พิมรี่ฉันรู้สึกว่าเขาก็แบบพยายามดึงความเป็นเกาหลีมาใจมากมากๆเลยนะ
เออเออเออใช่
costume ท่าตรงท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฉันเห็นพิมลี่เต้นอันเนี้ยฉันอยากดูเบื้องหลังมากเพราะว่าเพลงก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเปิดตัวค่ายของ Fucking กับพิมลี่อ่ะโอ้โหเธอเขาเต้นนิดเดียวนะแต่เขาซ้อมแบบชิบหาย
เออใช่ใช่
เขาซ้อมแบบโอ้โหอยากเห็นเลยอยากเห็นเบื้องหลังเลยแม่ต้องล้าวไปหลายวันแน่นอนดูแล้ว
อืมแต่แบบใดๆคือแบบสไตล์เขาก็ใกล้ใกล้ๆคล้ายๆกันได้อยู่นะคือแบบเหมือนมันพอแบบตอนแรกเรามองก็เราก็แบบเอ๊ะมันจะได้เหรอแม่อย่างเงี้ย
อืม เออ
อ้าวได้เฉย
เออแต่ก็ได้น
โทน
ได้เฉ
ะ
เสียงก็ได้
ยจริงไปขึ้น stage ด้วยกันสัก stage ได้ไหมแม่เอาไหม
มันน่าจะต้องมีไหม
<laughs> มันจะต้องมีแม่ต้องโคจรมาเจอกันบ้างนะประเทศไหนก็ได้ไทยก็ได้เกาหลีก็ได้อะ
ต้องมีแหละ สงกรานต์ ไม่แน่
สงกรานต์
เทศกาลดนตรีอะไรต่างๆอ่
ใช่
เพราะดูแล้วเพลงก็
ะ
feel นั้นอยู่นะตืดๆอ่ะ
ไฮโยชอบไทยอยู่นะ
มาเลยค่ะมาที่ประเทศบ้านเกิดของฉันอันนี้ฝากแปลเป็นซับเกาหลีด้วยเผื่อเขาจะมา <laughs> มาเลยค่ะไม่เสียดายไฮโยมีชุดเดียวเองอะ
จริง
น่าจะแบ่งกันใส่แบ่งกันถ่ายมันก็ได้แม่และแม่พิมลี่เปลี่ยนไปไม่รู้ตั้งกี่ชุดแล้ว
อ๋อก็จริงอันนี้เรื่อง
และเนี่ยชุดที่ดาวอวกาศอะก็คือแบบ จึ้ง
สับใจ
จึ้งเพชรเตะตาดังปัก
ว้าว
เพชรเตะตาแรงมาก
ขายแรงกว่าใครก็เธอนั่นแหละ
แต่ว่าน่าจะอายุไล่เลี่ยกันป่ะพิมลี่กับไฮโย
โอ้ย
พิมลี่ก็น่าจะ 30
พิมมี่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้30เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะน่าจะประมาณ สรุปไม่ใช่30สรุปเป็น20กูโดนทัวร์ลงค่ะ ไม่รู้อ๋อไม่มีด้วย น่าจะใกล้ๆเคียงกันแหละมั้งน่าจะเลขเดียวกันเออน่าจะเลขเดียวกันแหละไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่น่าจะห่างอะไรกันมาก ก็ feel ตัวแม่ไทยกับตัวแม่เกาหลีก็มาเจอกันไง
มาเลยค่ะ ใช่ และเห็นแบบเนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษเงี้ยโอ้โหตีตลาดอินเตอร์ตบตบตบ
เพลงแรกเลยป้าที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไม่รู้เขาจะมีออกเวอร์ชันไทยมาไหมอ่ะ
เออไม่แน่นะไม่แน่ไม่แน่
ก็ไม่แน่นะเหมือนแบบเวอร์ชันแรกอาจจะแบบเปิดตัวมาเพราะว่ามา feat กับฮโยไง แล้วก็ทีหลังก็อาจจะแบบมีเวอร์ชันภาษาไทยหรือเปล่าแต่ตอน
อืม เอาใจคนไทยหน่อย
ฮโยแรปก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมก็ได้
เออ แต่ฉันว่าถ้ามาภาษาอังกฤษเนี่ยเขาน่าจะแบบกะตีตลาดเกาหลีด้วยหรือ
อืม
เออฉันก็ว่า
เปล่า น่าจะแบบว่าอยากไปแบบที่นู่นเออ
ฟังไม่ทั่วฟังไม่ทั่ว
แต่ว่าเขาเพิ่งออกอัลบั้มเหรอไฮโยอ่ะ
ฮโยไม่เคยออกอัลบั้มส่วนใหญ่จะเป็นซิงเกิล
ไม่ออกเพลงซิงเออ
อ๋อเพิ่งออกเหรอหรือว่านานละ
ถ้า ก็พักหนึ่งแล้วนะถ้าเป็นเพลงล่าสุดของฮโยคือเพลงอะไรนะที่ออกมาล่าสุดเพลงเดียวอ่ะ
ว้า
อุ้ย
ว
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าออกแล้วนานอ่ะถ้าเธอสองคนจำไม่ได้อ่ะ
ยาก ไม่ใช่ Desert ด้วยเพราะว่า Desert เนี่ยสักพักใหญ่แหละ
เออใช่ใช่
จำไม่ได้เลย ใครจำได้บอกหน่อย
เออ
บอกหน่อย
ใช่
เอาเป็นว่าขอความช่วยเหลือ
คอมเมนต์เลยค่ะคอมเมนต์เลยค่ะคอมเมนต์เลยค่ะ
อันนี้คือเป็น section ขอความช่วยเหลือ จากพวกเรา อ่ะก็แนะนำเลยนะว่าแบบต้องดูนะใครที่แบบตอนแรกแบบเอะอ๋อว่าแบบเอ๊ะมันจะได้หรอมันจะได้หรอแม่ก็ต้องมาลองฟังนะนี่ว่าได้
อืม อืม แล้วโดยเฉพาะสายแบบสาย EDM สายตืดเนี่ยแนะนำเลยก็คือแบบจังหวะดนตรีก็คือม่วนจอยค่ะเลย
ใช่ เดี๋ยวใครไปเที่ยวอ่ะฉันเชื่อว่าเจอแน่
จริง
ไปนั่งตืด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 กันอยู่นะ
เตรียมคลองชาร์จได้เลยค่ะ แต่ว่าใดๆกูไปฝึกร้องก่อนเนาะภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีอย่างเงี้ย
อ่ะก็ถูกต้อง
ขออนุญาตไปฝึกร้องหรือว่าสามารถฮึมฮัมแบบดำน้ำได้
ลองไปเอาแบบว่าจังหวะก่อนก็ได
ได้ โอเค้โอเคได้แม่พิมลี่และแม่ไฮโยต้องภูมิใจในตัวฉันฉันจะดำน้ำให้ถึงที่สุด
ฉันก็ภูมิใจในตัวเธอเลยตลอดอ่ะไปจ้ะ
โอเค ก็วันนี้ก็คือจบแล้วนะคะกับการ reaction เพลง
Party
ของพิมรี่พาย
ของพิมลี่ ที่ feat กับ HYOYEON Girls' Generation นะจ๊ะ
เอาว้า วถือว่าน่าสนใจเป็นอีกหนึ่งก้าวของไทยแลนด์ที่จะไปยึดครองเกาหลี
จริงเพราะว่านิกไป feat กับตัวแม่เลยนะ Girls' Gen นะจ๊ะไม่ใช่จะเบาๆเด้อ
แสนจะแซ่บ
อ่ะ
โอเคเอาเป็นว่าใครอยากให้ feat เพลงอะไรหรือมี stage พิมลี่กับไฮโยออกมาก็เม้นบอกเม้นเตือนหน่อยละกันแล้วเดี๋ยวจะไปดู
จริง แล้วเดี๋ยวเพื่ออาจจะมี react ให้ดูอีกนี้อ่ะโอเค
โอเค
วันนี้ก็ จบไปแล้วกับการ react ของเราเนอะแล้วก็มีการรีวิวนิดๆหน่อยๆก็สำหรับใครที่ชอบนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโฮงานมันหาก่อนนะจ๊ะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันกดกระดิ่งติ๊งๆไว้เนาะถ้าไม่กดเดี๋ยวไม่รู้นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้บาย
We gon' party now, yeah, we gon' party.
We gon' party now, yeah, we gon' party. We gon' party now, yeah.